พระวินัย อภิปุณโญหรือพระโกท่านก็ได้ ปลูกผัก ปลูกผักปันสุขให้ญาติโยม ได้ไปเก็บไปกินไปรับประทาน และวันนี้ก็ได้ เอาผักไปทำภัตตาหารเช้าถวายแก่พระสงฆ์องค์เณรพ่อขาวแม่ขาวที่มาอยู่ปริวาสกรรมที่วัดหนองหัวฟาน ปีนี้ก็มีพระมาสามสิบเอ็ดรูปอาจารย์กรรมสิบเจ็ดรูปสามเณรสามรูปพ่อขาวแม่ขาวประมาณสี่ถึงห้าสิบท่าน ก็จะได้นำผักที่ปลูกเอาไว้ ไปทำบุญต่อไป อนุโมทนาสาธุการด้วยเด้อพระวินัยอภิปุณโญ ท่านได้มาปลูกผักเอาไว้ บริการ วัดปันสุข วัดปันสุขเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยบาทของในหลวงของเราอนุโมทนาสาธุการด้วยสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวครับนี่ไปเลยก็จะนั่นลวกจิ้ม
เออเนี่ยได้เลยได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย วัดปันสุขวัดปันสุขเนี่ยเนี่ย อ่า